เขาเจ้าเอิ้นไปเอาของนะคะบ่รู้ว่าสิเป็นอิหยังไปเบิ่งแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ครับ
ว้าว
ของคุณภิรดีครับผม
ป๊าด คืออะไรคะ ทำไมกล่องใหญ่จังเลย
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืรับ
อ ม ป๊าดทิโธ่ นี่ค่ะ มาพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้คืออิหยังน้อบัดทีนี้นะคะ อันนี้ด้วยค่ะ มี มีค่าใช้จ่ายบ่ค่ะ
อ่า อันนี้บ่มีเก็บครับผม จ่ายเรียบร้อยแล้วครับพี่
จ่ายเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมรบกวนพี่เซ็นให้ผมนะครับ
อืมๆ ขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อืม มาได้ยังไงเนี่ย ว้าว อิหยังล่ะพี่น้อง ทำไมกล่องใหญ่ขนาดนี้คะ ป๊าด ตุ๊กตาหรือเปล่า ว้าว เดี๋ยวนะคะ ของพี่พลอยทั้งสองอย่าง อันนี้อิหยังน้อ ค่ะ โอ้โฮ อืม กล่องอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ มันคืออะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย แกะวันที่สิบสี่ ว้าว พี่ฮอนให้แกะวันที่สิบสี่ <laughs> แฮ่งเฮ็ดให้สงสัยคักวันนี้พี่น้องว่าอิหยังอยู่ในกล่องนี้นะคะ โอ้ มื้อนี้เพิ่งวันที่ วันนี้วันที่เก้าหรือวันที่สิบล่ะ นะคะ เอ้า วันที่สิบสี่แกะ อดได้บ่น้อบัดนี้เนาะ คืออยากรู้แท้เนาะว่าอิหยังอยู่ในกล่องนี้นะคะ เพราะว่ามันกล่องใหญ่มากนะคะ โอเค คะซั้น แกะวันที่สิบสี่ก็แล้วกันนะคะ เอ้า โอ้ มาฮอดไวตัวนี้ ฮอด ฮอดไวก่อนฮอดอันก่อนที่สิบสี่หลายมื้ออยู่นะคะ เดี๋ยวพี่พรเอาไว้แกะวันที่สิบสี่นะคะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะคะว่า คืออะไรอยู่ในนี้ มันมีอิหยังอยู่ในหั้นนะคะ เพราะว่ากล่องใหญ่คัก อืม โอเค เดี๋ยวเราแกะวันที่สิบสี่กันค่ะ พี่พรเก็บกล่องวัสดุก่อนเด้อนะคะ นะคะ ขออนุญาตแกะแต่อันนี้นะคะ ขออนุญาตแกะแค่ซองนี้นะคะ ว่าคืออะไรนะคะ แต่กล่องใหญ่พี่พรสิบ่ทันแกะนะคะ เพราะว่าเขาเขียนมาบอกว่าให้แกะวันที่สิบสี่นะคะ ขออนุญาตแกะอันนี้หน่อยนี่นะคะ ว่าคืออะไรนะคะ อ่า พี่พร อ่า เอากรรไกรตัดแล้วนะคะ ตัดแล้วนี่คืออะไร เดี๋ยวก่อน ว้าว นะคะ แป๊บนึง อืม ว้าว เสื้อค่ะ นี่นะคะ ว้าว นะคะ สวยไหม เดี๋ยวดูก่อนค่ะ นี่เลย ว้าว อือหือ พี่น้องคะ นะคะ นี่ค่ะ ว้าว อันนี้เป็นเสื้อของภิรดีนะคะ อันนี้คงจะเป็น อือหือ สวยจังเลยค่ะ นี่นะคะ สวยจังเลย นี่ค่ะ อืม ว้าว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  นี่ค่ะ นะคะ สุดยอดนะคะ เดี๋ยวพี่พรสิลองใส่เบิ่งนะคะ เอาล่ะพี่น้องนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันอะไรคะลูก
วันวาเลนไทน์ค่ะ
วันวาเลนไทน์นะคะ หลังจากที่พี่พรเด็กกองนี่นะคะ ตั้งแต่วันที่เก้ากุมภานะคะ ได้มาก่อนหน้านี้สี่มื้อนะคะ สี่วันห้าวันนี้นะคะ เอาล่ะพี่น้อง นี่เขียนไว้ข้างกล่องด้วยว่า แกะวันที่สิบสี่นะคะ
แกะวันที่สิบสี่
มื้อนี้วันที่ สิบสี่ พี่น้อง จริงๆแล้วพี่พรบ่มีผู้ใดบ่เคยมีเซอร์ไพรส์นะคะ กล่องนี้ไม่รู้มาจากไหนนะคะ ไม่มีชื่อที่อยู่ผู้ฝากเลยนะคะ เห็นบ่นี่พี่น้อง ไม่มีชื่อที่อยู่ผู้ฝากนะคะ มีแต่ชื่อที่อยู่ผู้รับนะคะ เอาล่ะ แล้วได้ยินได้ยินแว่วๆว่ากล่องนี่พี่น้องค่าส่งบ่เป็นธรรมดานะคะ ค่าส่งเวอร์มาก เพราะว่าเป็นกล่องใหญ่พี่น้อง แต่น้ำหนักเบา อุ้ยไม่ทราบว่าอะไรอยู่ในนี้นะนี่นะ วันนี้นี่นาว่าลุนกับแม่นะคะ อันนี้เป็นกล่องของขวัญวันวาเลนไทน์ค่ะ กล่องแรกนะคะ พี่พรไม่เคยได้ของขวัญกล่องใหญ่ปานนี้จักเทื่อนะคะ แล้วก็เป็นปีนี้เป็นปีแรกที่มีของมาเซอร์ไพรส์นะคะ เฮามาเซอร์ไพรส์พี่น้องว่าเฮามาลุ้นกันว่าในนี้มีอะไรนะคะอ้าวเพิ่นบอกว่าแกะสิบสี่นะคะ พี่พรรอจนถึงวันที่สิบสี่ค่ะ รอจนถึงวันที่สิบสี่แล้วนะคะ วันนี้สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์แล้วนะคะเอาเฮามาแกะกันพี่น้องว่าอยู่ในนี่มีหยังแน่นะคะ น้องนีน่ามามาแกะกันค่ะ แกะหม่องใดพี่น้องเฮานะคะ ในนี้มีอะไรมั่งนะคะ โอ้โห
โอเค
ใจเต้นตุบตับตุบตับเลยพี่น้อง รุ่นบักคักนะคะ เอาละค่ะ แกะแล้วนะคะ
มันจะได้อะไรเนี่ยแม่
เจ้าของกล่องบอกว่าให้แกะวันที่สิบสี่นะคะ พี่พรก็รอจนถึงวันที่สิบสี่เนาะนะคะ วันนี้วันวันนี้เรามาแกะกันค่ะ
มันแกะแบบไหนเนี่ย
อืม โอ้โห ติดดีมากพี่น้อง ติดดีบักคักเลยนะคะ
ไม่ก็หันข้างนอกตรงเนี้ย
แกะได้ไหมลูก นี่ค่ะ อืม ตรงไหนมั่ง ตรงไหนมั่ง
ตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
เนี่ยตรงประมาณไม่ต้องตัดตรงเนี้ยเนี่ย
ไหนคะ
ตรงนี้เนี่ยแม่
จ้าลูกแกะเลยค่ะ หนูแกะได้ไหม
หนูเก็บไม่ได้มันแน่น
โอ้มันแน่น โอ้ยนี่หนากับมานี่หนากับมาลุ่นน้ำแม่ ลุ่นว่ามันอีหยังอยู่ในนี่นะคะ
มือออกนี้นะมือออก
เอามือออกนะคะ เดี๋ยวโดนกรรไกรค่ะ เดี๋ยวโดนกรรไกรค่ะ เรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกัน
Open who like open
<laughs> โอเค ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก
ตรงนั้นแหละแม่
นะคะ วันวาเลนไทน์พี่น้องมื้อนี้ก็ขอให้นะคะ ขอให้แฟนคลับนะคะ น้องๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามช่องพรภิรดีลำเพลิน Official นะคะ วันนี้ก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนละกันค่ะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ วันนี้วันแห่งความรักเนาะ คนที่มีคนที่โสดก็ขอให้เจอเนื้อคู่นะคะ คนที่บ่ทันมีเนื้อคู่โอเออ คนที่มีเนื้อคู่ก็ขอให้ประคองประคองคู่ให้ราบรื่นนะคะ ขอให้เป็นคู่ที่ เอ่อฮักกันตลอดไปค่ะ เป็นคู่ที่รักกันนานๆนะคะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรด้วยพี่น้องเด้อ วันนี้วันแห่งความรักนะคะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทำไมเยอะจังเลย
ติดแน่นมากเลยแม่
ติดแน่นมากค่ะ ได้ไหมคะลูก
หนูแกะออกได้อยู่
ได้ยัง อืม
แม่ยืมมันใจหน่อย
เดี๋ยวนะ ทำไมติดเออติดแน่นมาก
แม่ยืมมันใจหน่อย
ได้ยังคะ
ยืดแกะตัดตรงนี้
อืม เพราะว่ามันแน่นมาก อันนี้ อันนี้ต้องแกะตรงนี้ไหมเนี่ย โอ้โห พี่น้อง ติดหลาย ติด ติดแน่นคักนะคะ เนี่ย ติดแน่นมาก เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง โอเค
แม่
โอ้ ได้ยัง เดี๋ยวนะคะ เยอะมาก เยอะมาก เขาติดเยอะมาก นี่ค่ะ อะไรเนี่ย
คืออะไร แบบไหนเนี่ยห่อแบบไหนเนี่ย
ทำไมห่อดีจัง บ่มีซื้อซื้อที่อยู่ผู้ฝากนะคะ อืมเซอร์ไพรส์อะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวพี่พรเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปนี้แล้วก็สิ อ่า เอาลงช่องของพี่พรค่ะ พรภิรดีลำเพลิน Official นะคะสิได้เบิ่งนะคะ
อีกฝั่ง
แล้วเจ้าของคลิปก็ ก็คงจะได้ดูอะค่ะนะคะ เจ้าของคลิปเออเจ้าของขอเจ้าของกล่องใบนี้ก็คงจะได้ดูนะคะ ได้แล้ว ได้อ่ะเปิดยังไงเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมคะ
โอเพน
ตรงนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย ต้องเปิดตรงนี้ด้วยใช่ไหม
Open
เดี๋ยวนะ อ่า อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้โห มันกล่องใหญ่มากนะคะ
ตัดยากมากเลยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณเสื้อตัวนี้ด้วยนะคะ นี่เสื้อตัวนี้กับแมนได้พี่น้องนะคะ มาด้วยกันเลยนะคะ เจ้าของเสื้อด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจ้าของเสื้อด้วยกล่องด้วยนะคะ นี่ อืม โอ้ย ทำไมแกะยากจังเลย ใกล้ละพี่น้อง ใกล้ละ ใกล้ละ
Open
ใกล้แล้วนะคะ
เราต้องเอาตุ๊กตาออกก่อน
อืม โอเค โอเค ใกล้ละ ใกล้ละ โอเค อือฮึ
อีกนิดนึงแม่
โอ้ใกล้แล้ว ใกล้แล้วค่ะ
ลุ้
เราต้องยังไงเราต้องยังไง
นลุ้นลุ้นลุ้น
เฮ้ย ไหนไหน open ยังไงนะ ได้แล้ว อือ
หนึ่ง
หนึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะคะ เฮ้ย เราต้องถอดขึ้นไปอย่างนี้ไหมเราต้องถอดตรงนี้ไหม
คืออะไรอ่ะ
นีน่าจ๋า อ่ะ นีน่า นีน่าจ๋ายกขึ้นมาเลยค่ะ นีน่าจับข้างล่างไว้ นีน่าจับข้างล่างไว้
ค่ะ
ได้ไหม <laughs> โอ้ย ก็เลยเปิดไม่
ไม่
จะเปิดทั้งทึ่ง
เป็นเลยเนี่ย
เปิดข้างบนหนึ่ง
ข้างบนไหม โอ้ยังไม่หมดอีก อื้อหือทำไมติดเยอะขนาดนี้ โอเค โอเค
โอ้
เฮ้ย
ย
อะไรเนี่ย เราต้องเอา เอากล่อง
ฮะ
อะไรอยู่ในนี้
อะไรอ่ะเผื่อเป็นดอกไม้นะแม่
ยกได้ไหมเนี่ย ยกได้ไหม
ว้าดอกไม้ว้าดอกไม้
อะไรอ่ะ พี่น้องเบิ้งนะคะ ว่ามันหยังอยู่ในนี้นะคะ เขาเบิ้งพร้อมกันนะคะ แวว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 
ว้า ว
ว้าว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 
ว้า วดอกไม้
โอเค
โอ้ยดอกไม้ช่อใหญ่มาก
อุ้ยสวยจังเลยค่ะ
เข้าไปอยู่ในนี้
อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคะ
เอา
เดี๋ยวเราเราลองแกะดูว่าในนี้คืออะไรเอ่ยนะคะ แกะเลยนี่ แกะเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห
ว้า ว
อือหือ เจ้าของ เจ้าของกล่องนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ โอ้โห
ว้า วฮ่าฮ่าฮ่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ว้าว ว้าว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 
ว้าว
เดี๋ยวนะคะ ตรงตรงไหนคะลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆแกะค่ะ นี่แน่ ได้แล้วได้แล้ว โอ้โห สวยจังเลยค่ะ งามแต่พี่น้อง งามงามงามนะคะ
ว้า วเว้ยเย้ยดอกไม้เป็นแบงค์เลย
ว้าว สวยจ จังเลยค่ะ
ดอกไม้เป็นแบงค์เลย
นี่เออ
แม่อย่าเพิ่งทิ้งนะเผื่อหนูเล่นซ่อนแอบ
โอ้โห พี่น้องเบิ้งสวยจังเลย
เก็บไว้แม่แม่เก็บไว้ค่ะ แม่แม่เก็บไว้ในนี้ก่อนเผื่อเผื่ออันเผื่อเอาไว้ไปจัดบ้าน
โอ้ โหนี่ อือหือ ดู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 ว่าอะไรดูดูอ่านอ่านว่าอะไรเนี่ย
ว้าว
สุขสันต์วันวาเลนไทน์
มีอีกใช่
รักและคิดถึงเสมอ ทอรอ เฮ้ย ผู้ใดพี่น้อง คำว่าทอรอ หรือว่าจะเป็นเจ้าของพวงมาลัยวันนั้นหรือเปล่า เนี่ย เนี่ย ฉายาเขาทอรอนะคะ อือหือ สวยมากค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่ะ นี่น่าถือไว้ค่ะ นี่น่าถือไว้นะคะ เดี๋ยวแม่จะดูว่าในนี้มีอะไรอีกไหม
หนูไม่
นะคะ
สวยไหมน้อยน่าสวยไหม
สวยมากเลย
โอเค
ไม่รู้ว่ามันจะอืม
โอเคโอเค
อืม อ้า สวยมาก
อู้สวยมาก
บอกแล้วว่ามันคืออันดอกไม้
เหรอ เดี๋ยวนะคะ อืม อือหือ
ฉันเดิน
นี่ โอเค เอาวางไว้ตรงนี้นะคะ
Happy birthday ฉันไม่ฉันไม่มีก็มัน
มา มา หน้ามา
เอาแม่
มานี่มานี่ก่อน
แล้ว
มานี่ก่อน เอาช่อดอกไม้มา เรามาขอบคุณดีกว่ามา นั่งลงค่ะ นั่งลงนะคะ นี่ช่อดอกไม้นะคะ เซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์ค่ะ ในกล่องเบ้อเร่อเลยนะคะ ขอบคุณเจ้าของช่อดอกไม้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์พี่น้อง อันนี้คือเซอร์ไพรส์ของพรภิรดีวันนี้นะคะ วันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคลิปนี้นะคะ พรภิรดีลำเพลิน Official ค่ะ อย่าลืมกดอะไรนะคะลูก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องพรภิรดี Official ค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ว้าว ทำอะไรคะลูก
ข้าวกล่องค่ะ
ว้า ว <laughs> ระวังค่ะ ระวังค่ะ โอ้ โอ้โห พี่น้องเบิ่งกองใหญ่ค่ะคุณน่ะ อือหือ จะเล่นอะไรคะ เล่นซ่อนแอบประสานพี่น้อง อืม ขอบคุณหลายๆนะคะ ไปแล้ว นี่ลาบ๊ายบาย
แม่
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
ว้าว